โอ้โหไอ้สลาด เย็ดแค่ถ่ายตานตายเอ้า นี่ มาบเข้าให้ นี่นะครับจานตาย โอเคครับวันนี้เรามาปลาช่อนบุฟเฟ่กันอีกแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มตีไปสักพักแล้ว ลืมเปิดคลิป ก็อันนี้ก็โดนเป็นปลายางก่อนนะครับตอนเช้า ก็เดี๋ยวไล่กันดูอาจจะมีเท็กซัสกระดี่อะไรก็ เดี๋ยวรอตามชมนะครับว่าจะรวยไหมวันนี้น้องมอสได้ไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ คนเปิดซิงไว้ก็ <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าเราจะรอดไหมนะครับไป โอ้โหไอ้สลาด เย็ดแค่ไม้แรกก็เอาเลย ปล่อยปลาซะแล้ว <laughs> เอาจ่าตายโดนแล้วครับเฮ้ยสวยไหมสายสวยไหม สวยไหม สวยไหม
สวิงหน่อยสวิงหน่อยมินมิน มิน
ไอ้เหี้ย
สวย
นี่สวยครับ
รอดแล้ว
ใหญ่ไหมตัวนี้
<laughs> นี่เรียก
ปลาช่อน
นี่ปลาช่อน
นี่ปลาช่อน
<laughs> อย่างนี้เรียกปลาช่อน นี่ไซส์สวยครับ
นี่ครับจานตาย ใสสวย
<laughs>
นะแม่งชอบกัดขอบบ่อ ระวังหักนะเว้ย หมายแตกเลยนะ นี่จานตายได้แล้วครับน้องมอก็ได้แล้ว เหลือผมกับอาจารย์ดิวนะครับอาจารย์ดิวเดินไปไหนแล้ววะ
เดินไปนู่นแล้ว
ไปไหนวะ
เดินไปทางไหนแล้ว
อ๋อนู่น เฮ้ยปาล์มอยู่ตรงแดด
ฟังเพลงเขาหน่อยดีกว่ามั้ง ได้ปลาแล้ว
ชิวแล้วนี่ ปลาจิบเยอะมากนะครับบ่อนี้
นี่
นี่อาจารย์ครับโคตรหมาน
สอง นี่ใส่สองเท็กซัสเท็กซัสดูพุงด้วย
เลือดไหลเลย
เลือดไหลเลยตัวนี้เดี๋ยวเก็บใส่ถุงนะตัวนี้
ครับ มารอดแล้วนะครับ ตัวก็เหมือนเดิมเลยครึ่งกิโล โอ้โหเขาได้กับตัวใหญ่ๆนู่นอาจารย์ดิวได้มาอีกตัวแล้ว
ปลายางหายเลยนะครับเนี่ย เริ่มเก็บครับเริ่มเก็บกัน เวลาถือว่าแต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกมาแล้วอย่างแย่เลยตาลตายเอ้า นี่ มาบเข้าให้
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมากินอยู่ตรงเนี้ยตูนตัวของมึงปะวะ
บอกแล้วมันกินได้
ของกูทั้งนั้น
ลง
ตรงเนี้ย
เอามาเดี๋ยว
<laughs>
แม่งสั้นเลยวะ อ่ะมอสช็อต
ปึ๊บเรียบร้อย
บอกแล้วนี่เดินเท็กซัสเลย
เฮียโคตรหวานเลยจาน
แม่งเอาเรื่องว่ะ
<laughs> นี่นะครับโอ้โหไซส์สวยทุกตัว
นี่ดูผมคัดไซส์
สุดยอด
ยอดอะมิดคอมิดคอ มิดคอ
โอเคครับตัวที่สองมาแล้ว กว่าจะมา นมนาน จริงๆต้อง5 6 6ตัวแล้วมั้งถ้าไม่หลุดเนี่ย สวย ไปขัง
ตอนนี้ผมก็ มาเดินเท็กซัสได้พักนึงแล้วนะ กัดครับ แต่ไม่ลาก ปลาขึ้นเยอะนะครับแต่ ก็ได้กันไปเยอะด้วย <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเล่นกระดี่บ้างนะครับ เท็กซัสมันดูเงียบๆ นะครับนี่อันนี้ก็โดนกระดี่นะนี่ เราเปลี่ยนจากเท็กซัสมาตกกระดี่นะ ซัดปึกเลยซัดปึก สวยมากตัวนี้ เดี๋ยวไปเก็บตัวนี้ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ท้ายบ่อคนเดียวเลย มายกเท็กซัส ท้ายบ่อนะครับ แดดร้อนครับตอนนี้ 11 โมง ปลา ลงไปลึกแล้ว
โอเคโดนไซส์ใหญ่แล้วครับนี่ดันโลดันโล ฮะ ฮะ ไหนนี่ถังถุงพี่อยู่นี่ เดี๋ยวเราปลดปลาก่อนนะครับ สวยสวยสวย นี่ โอเค
ไม่ได้กดถ่ายอะไรทั้งนั้นเนี่ย
จานต่ายมาอีกแล้วนะครับ
เท็กซัสเท็กซัส
8ตัวนี้ไม่มีช็อตได้สักตัว
<laughs> โอ้ใครจะไปรู้อ่ะ
ไม่รู้จักถ่ายบ้างเลย
ใครจะไปรู้
โอ้ดันโลอยู่ตัวนี้ สวยครับ
เกือบอ่ะ
โอ้แต่ผอมเนาะตัวนี้ผอม
ซ้ำด้วยนะตัวเนี้ยตึบแรก ปล่อยแล้วไม่วิ่งปล่อยเหยื่อตกตึบสองไปเลย
กลายเป็นเทพเท็กซัสไปแล้วครับวันนี้จานตาย8ตัวไปแล้วรวยรวย
แบกครับแบก
แบกผมด้วย
แบกจานทูนก่อน ตอนนี้ก็กลับมาหน้าบ่อนะครับเมื่อกี้ โดนเท็กซัสไปนะแต่ไม่อยู่ จิบเยอะ โอ้ยเหยื่อใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย 3-4 ตัวก็ ไปหมดแล้วเหยื่อขาดหมด
หลงไปแล้วมั้ง หลงทางมาเนี่ย
เออ
โอ้ใช่จริงด้วย นี่วางวิ่งเลยไปไกลแล้ว
ส่ง location ไปดิ ไปแค่มันสร้างแค่นี้มันคงไม่ ไอ้นี่หรอก <laughs> ไปถึงไหนแล้วออกไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงพนมแล้วมั้ง
เออ แล้วซอยมันก็แบบเลี้ยวปึ๊กเลยอ่ะ ร้อนลนนี่ว่ะ เออ ขุดได้ อุ้ยคอมปะวะ คอมไหมมอส โอเค โอเค นึกว่าคอม อะไรล่ะเนี่ย โอ้ปลาไม้ดิ ไม้แตกหมด น้ำแข็งมีนะ
โอเคนะครับ รอบบ่าย รอดแล้ว กว่าจะขุดเจอแต่ละตัว งานยากซะแล้ว ดีนะจานต่ายเขาหมาน <laughs> โอ๊ย
กัด กระโดดพุดกูนึกว่าหลุดไปแล้ว นี่ออกมาจากเอ็นเลย
นี่โดนจานต่ายครับ
เลือดท่วมมาเลย
มาแล้วจานต่ายเดินมาหลบไม้หน่อยสิโธ่ นี่ <laughs> เท็กซัสเท็กซัส กลายเป็นมือเท็กซัสไปแล้ว
สวิงหน่อยจ้า
กลับมาข้างรหัสที่เดิมครับช่วงบ่าย ตอนนี้4 โมง ประมาณ4 โมงเย็นแล้ว4 โมง 10 นาทีนะครับ ปลาเริ่มอืดมาก ต้องขุดกันหนักหน่วงอยู่ นี่ขนาดคันน้อยนะครับ10 คันเอง เมื่อเช้าวัดหลุดไปซะเยอะนะครับ ยังดีอาจารย์ต่ายเขายังได้เยอะ ผมได้ไป4 ตัวเองนะวันนี้เท่ากับวันนั้นเลย ตอนนี้ มาโอเคนะครับวันนี้ ปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับคันละ400 บาทมากัน4คนนะครับ อันนี้ก็เป็นของน้องมอสนะครับ5ตัว สวยๆเหมือนกัน อันนี้รวม2คนเรานะ
10 กว่า
เดี๋ยวจานต่าย ประมาณ15ตัว
14 15ตัว
เนี่ย
ประมาณ
ตัวใหญ่ใช้ได้มีตายแล้ว
ตายไปตัวหนึ่ง
แต่ว่าไซส์สวยอยู่
เสียดาย เอาไปเผาตัวนี้เดี๋ยวเราไปเผา
นะครับ นี่ของอาจารย์ดิวนะครับ ปลารวม ก็ รวมๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้อาจจะไม่รวยเท่าไหร่นะ <laughs> วันนี้ <laughs> ปล่อยซะเยอะ
จานตูนปล่อยซะเยอะ
อาจารย์
โอ้แย่
ปล่อยปลาซะเยอะ
มาที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้า